หน้าร้อนแบบนี้นะคะหมอเหมียวจะมาพูดถึงอวัยวะหัวใจค่ะ เพราะว่าอวัยวะหัวใจจะเป็นอวัยวะที่มีพลังงานมากที่สุดในหน้าร้อนนะคะ ทางแพทย์แผนจีนนะคะ ในตำราอธิบายเรื่องของอวัยวะหัวใจเป็นสองฟังก์ชันหลักๆนะคะ ฟังก์ชันแรกก็คือ อวัยวะหัวใจควบคุมเลือดและชีพจรภายในร่างกายนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งออกว่าฟังก์ชันนี้ทำงานได้ดีจะมีสามปัจจัยก็คือหนึ่งคือ หัวใจเนี่ยมีพลังงานที่มากเพียงพอ คือมีชี่ที่มากเพียงพอสองก็คือ มีเลือดที่มากเพียงพอสามก็คือเส้นเลือดไม่มีการอุดอุดตันหรืออุดกลั้นนะคะ ส่วนฟังก์ชันที่สองนะคะ ฟังก์ชันที่สองของอวัยวะหัวใจก็คือควบคุมเรื่องของจิตวิญญาณ ในฟังก์ชันนี้นะคะ ในตำราแพทย์แผนจีนก็จะอธิบายเป็นความหมายโดยกว้างและความหมายโดยแคบค่ะ ซึ่งความหมายโดยกว้างก็จะพูดถึงว่า เราเนี่ยมีความรู้สึกมีชีวิตชีวา แสดงออกทางสีหน้า แล้วก็การใช้งานร่างกาย การใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นปกตินะคะ แต่ถ้าเป็นความหมายโดยแคบก็จะพูดลึกไปถึงเรื่องของความรู้สึกมีชีวิตชีวา การมีสติระลึกรู้ แล้วก็ ความรู้สึกนึกคิด การประมวลผลต่างๆ ซึ่งเราก็จะสามารถดูได้ว่า คนไข้คนหนึ่งหรือคนทั่วๆไปเนี่ย อวัยวะหัวใจในฟังก์ชันนี้ทำงานเป็นปกติก็จะสะท้อนออกมาได้สี่อย่าง อย่างที่แจ้งไปก็คือเรื่องของความมีชีวิตชีวาสองก็คือการมีสติระลึกรู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นสามก็คือการใช้เหตุและผล การใช้ logic ได้เป็นปกติสี่ก็คือสะท้อนออกมาในเรื่องของการนอนหลับที่เป็นปกตินะคะ นอกจากนี้นะคะ อวัยวะหัวใจก็จะสะท้อนออกมาทางสีหน้า ว่าสีหน้าเราดูดีไหม ก็จะสามารถบอกได้ว่าอวัยวะหัวใจเราทำงานได้ดีไหมนะคะสองก็คือมีทวารเปิดที่ลิ้น เราก็จะสามารถสังเกตลิ้นแล้วมาสะท้อนการทำงานของอวัยวะหัวใจได้สามก็คืออวัยวะหัวใจควบคุมการไหลของเหงื่อในร่างกายด้วยเช่นกัน และอวัยวะกลวงที่คู่กับอวัยวะหัวใจก็คือลำไส้เล็กค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ อารมณ์ที่อยู่ประจำอวัยวะหัวใจก็คืออารมณ์เบิกบานนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะมาอธิบายว่าการดูแลอวัยวะหัวใจให้ดีควรจะทำยังไงตามหลักของแพทย์แผนจีนอย่าลืมติดตามกันนะคะ